อ่า
เดี๋ยว
ดูอ่า
ข้างหลังเป็นอา
ดูไหนดีกันแบบนี้ ก็ขอบคุณครับทุกคนที่ที่มาวันนี้นะ ปีนี้อายุยี่สิบห้าแล้วครับ
เย้
อะไรนะ อะไรนะ เอ่อ ขอบคุณทุกคนมากครับที่มากันวันนี้ ก็ อะไรนะ ขอบคุณมากที่มาวันนี้ก็ อ่า อายุยี่สิบห้าแล้วครับ ขอบคุณมากที่มาเจอกันวันนี้ครับ ไม่ได้เตรียมมา ขอบคุณมากขอบคุณมาก เดี๋ยวมา
จ้า
อัปเดตกันครับ
ครับ
ครับ ผมไม่ค่อยเปิดงานอะเปิดงานยังไงอะ
เออ
มีริบบิ้นไหม
อีกก้าวคือล่วงเลยนะ
ระวังตกนะลูก
อีกก้าวคือล่วงเลยนะ
จริงๆที่นี่คือเมื่อก่อนอ่ะเขาบอกว่าถ้าใครได้ F ให้มากินฟรีที่นี่อ่ะ
เอาเหรอ
ใช่
แล้วหนูมากินฟรีบ่อยปะ
ไม่ไม่เคย
เคย
แค่เกือบ แค่มาส่งเพื่อนนะครับใช่ ใช่แต่ว่าเมื่อก่อนมันเป็น เป็นไม้ล้วนมั้งใช่อันนี้ ทำสวยมาก
อย่างว่าแหละอาทิตย์จบไปแล้วเขาก็ทำสวยขึ้นไง
ใช่ ดีขึ้นหมดทุกอย่างเลย โอเคครับ งั้นผมควรจะไปนั่งตรงไหนดี
อคิณไม่ถอดแว่นเลยเหรอ โอเค
ครับ
ครับขอให้มีความสุขมากๆนะในวันเกิดนะคะไงวางเป้าหมายตัวเองว่าไงมั่ง
ก็ ตั้งใจเรียนครับเอาเรียนให้รอดแล้วก็อ่าสักวันหนึ่งขอให้ ให้ไปนั่งเครื่องเครื่องผมแล้วกันนะสักวันหนึ่ง เอา
แถลงแถลงการแถลงการ
อะไรอ่ะทำไมมันทำไมมันดูนี้จังวะ
ไม่ไม่มานั่งไง
อ๋อ ก็ก็รวมรวมคุยรวมรวมครับใช่ใช่มีช่วงนี้ก็อยากอัปเดตมาว่าอ่าช่วงปีที่แล้ว ผมไปสอบนักบินมาใช่หลายๆคนก็อาจจะรู้ ใช่ครับแล้วก็สอบมาประมาณปีหนึ่ง ใช่ก็ได้แล้วครับขอบคุณมาก
เย้
นักบินครับสอบนักบิน
สอบที่ กับที่ไหนอะ
ของ อ่าตอนนี้ยังไม่ได้เซ็นสัญญากับเขานะครับแต่ว่าได้ละของการบินไทยครับ
โอ้
แต่ก็วันหนึ่งก็ขอ ขอบินให้กัน
ขอเสียงกัปตันหน่อยค่ะ
ใช่ครับ ถ้าวันหนึ่งอ่าอ่าผมบอกว่าสวัสดีครับผมกัปตันอคินกร ห้ามลงนะห้ามลงเด็ดขาด ห้ามลงนะต้องอดทนอยู่ด้วยกันนะโอเคป่ะผมจะทำเต็มที่โอเค
นะ แล้ว เราเราจะดักเราจะดักอยู่ดักอยู่ทางออก
ใช่ใช่
จะไปขอพบนักบินเลย
ในประเทศหรือนอกประเทศถ้าบิน
อันนี้อันนี้ยังไม่รู้เลยครับใช่ต้องอยู่ที่ว่าผลการเรียนเป็นยังไงใช่
ยังไม่รู้ใช่ไหม
ใช่ครับใช่
ถ้าในประเทศบอกด้วยนะ
แต่คิดว่า
ไม่เป็นดาราแล้วดิ
คิดว่าน่าจะ อะไรนะ
ยังเป็นดาราอยู่
อ๋อส่วนอันนี้อ่าก็ สิ่งที่ตามมาคือผมอาจจะต้องไปเรียนอาจจะเป็นหัวหินไม่ก็โคราชก็ประมาณปีหนึ่ง เพราะฉะนั้นมันอาจจะแบบเอออาจจะไม่ได้เจอกันหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยครับ แต่ก็ จะพยายามอัปเดตโซเชียลให้นะครับ
เรานัดเจอกันโคราชได้นะ
อุ้ยใครบ้านใครอยู่โคราชบ้างเนี่ย
อุ้ยโคราชก็แค่ปากซอย
มีบ้านใครอยู่หัวหินไหมครับ
กรุงเทพโคราชใกล้อาคิน
นะ
ก็อันนี้ต้องต้องต้องลองจับต้องรอจับครับเดี๋ยวจับวันที่สามสิบเอ็ดนี้ใช่
ถ้าจับแล้วก็มาชี้แจงมาอะไรบอกเลย
ใช่ ใช่ก็ ประมาณนั้นหนึ่งปีก็อ่าช่วงนี้อาจจะแบบบางคนถามว่าเอ้ย แล้วซีรีส์อะไรเงี้ยก็อาจจะพักไปก่อนหนึ่งปีเพราะว่าต้องไปเรียนก่อนเหมือนผมไปเรียนต่อแหละ แต่ก็จะไม่ได้ไม่ได้ไปแบบเอ้ยหายไปเลยอะไรเงี้ยไม่ใช่นะก็ยังอยู่ครับยังอยู่ ขอบคุณมาก
คร
ขอบคุณมากทุกคนัที่เข้าใจ
บ
อ่า
ค่ะ
เข้าใจครับ
เพื่ออนาคตของเรา
เก่งมาก
แล้วก็ขอบคุณมากวันนี้ที่ที่มาวันเกิดตอนแรกคิดว่า ผมหายไปนานผมนึกว่าแบบจะหายกันหมดแล้วอะไรเงี้ยขอบคุณมากที่มา
ยังคิดถึงอยู่ลูก
ขอบคุณมากครับใช่
หวังว่าวันหนึ่งจะได้นั่ง รื่องที่กัปตันอาคิน
ใช่
ขับ
ต้องเปลี่ยนไปนั่งการบินไทยซะแล้ว
เราต้องเปลี่ยนการบินไทย
โฆษณาเนี่ย
ลง
เอ้ย
อะไรนะ
ได้ครับเดี๋ยวผมจะเต็มที่ครับ
เอานครศรีไม่มีการบินไทยเหรอ
ได้นะครับ
นครศรีไม่มี
เฮ้ยอนาคตอาจจะมีก็ได้สนามบินนะ
มีอยู่แล้วถ้าคินลง
โอเคก็ครับ อันนี้มีใครช่วยคุยหน่อยผมตั้งใจจะมาอัปเดตคนนี้แหละ
สมุดนะสมุดนะ
อ๋อ อันนี้ในไลฟ์ล่าสุดที่ผมบอกว่าเออมันหนักจริงๆ เพราะว่าแบบ ถ้าดูครับมันคือสมุดสองเล่มที่มาแบบต่อกัน ใช่
เล่มที่พี่บอกให้เอามาใช่ไหม
อะไรนะครับ
เล่มที่พี่พิมพ์บอกว่าให้พกมาใช่ไหม
ใช่ หนักมาก ไม่คิดว่าตัวเองจะทำได้ เพราะว่าแบบหนักจริงๆใช่ ผมน้ำตาจะไหลเนี่ย
อยากบอกว่าอยากบอกว่าคินเก่งมาก
เก่งจริงๆเก่งสุด
ไม่ร้อง
ไม่ร้องไม่ร้องคินเก่งที่สุดแล้ว
วันนี้มันกดหนูไม่ร้องลูก
ขอบคุณมากที่มา
ไม่ต้องร้องนะลูก
ไม่ร้องครับไม่ร้อง
ไม่เอา
เป็นอีกความสำเร็จหนึ่งในชีวิต
ใช่
ทุกคนก็พร้อม
ต่อไปจะได้ต่อไปจะได้เห็นอาคินใส่ชุดนักบิน ไม่ร้องนะอาคินถ้าร้องพี่ร้องตามจริงๆด้วย
อยากเป็นนักบินตั้งแต่เมื่อไหร่
อ๋อก็จริงๆก็อยากเป็นตั้งแต่ประถมแล้วใช่ แต่ว่าก็ไม่คิดว่าเออวันนี้ได้ละ
ทำไมเราเราได้เครื่องบินของเล่นเหรอ
เก่งแล้วลูก
ใช่ครับ
ความพยายามสำเร็จแล้วลูกเก่งมากความฝันของหนูอะ
ทุกคนก็ภูมิใจด้วยค่ะภูมิใจมาก
ต่อจากนี้ก็ให้
เก่งมาก
เจอแต่สิ่งดีๆนะลูกประสบความสำเร็จเจริญรุ่งเรืองในหน้าที่การงานนะคะยิ่งยิ่งขึ้นไปร่ำรวยร่ำรวย
เยอะเยอะไปนะโอเค
ใส่เครื่องแบบนักบินต้องหล่อแน่เลยอะ
เอา
ลองหรือยัง
ลองยัง
อะไรนะครับ
ลอง
ลองชุดยัง
ยังยังไม่ได้ลองเลยครับใช่แต่ซ้อมมาแล้วนะ
สองสอง Birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday. Happy birthday to you.
ไม่มีเทียนอ่ะ
จินตนาการ
อันนี้เค้กอะแฟนคลับเขาช่วยกันตกแต่งนะ
ไหนเห็นอะไรมั่งบรรยายซิ
อ่าที่เห็นคือเอ่อน่าจะเอ่อมือสั่นครับ น่าจะมือสั่นใช่ครับเพราะว่าแบบโอเค แต่เป็นทะเลเป็นทะเลแล้วก็มีพระอาทิตย์อยู่ ด้านขวาบนเป็นแมวครับ ด้านซ้ายเป็น เอช พี ดี ขอบคุณมากครับผมโอเคครับ
ให้อากินกินคนเดียวเลย
ไม่กล้ากินบอกอากินอากินบอกไม่กล้ากิน
โทษนะครับ
ขอบคุณมากครับ และผู้โชคดีก็คือ
คนที่มาคนแรก
คนคนแรกนะครับ
จริง
จริงจริงเดี๋ยวหรอกเดี๋ยวหรอกโอเค ขอบคุณมากครับ หมุนเลยครับอันนี้ใครทำคือช่วยกันทำเหรอ
ทุกคนเลย
ช่วยกันทำข้างล่างนะครับ
ข้างบนนี้แหละค่ะ
อ๋อขอบคุณมาก ขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับ น่ารักมากน่ารักมาก
ชอบไหม
ชอบครับ
เราไม่ต้องกินเก็บไว้
ตามไป
เขาเขามีกล่องนี่
แสดงว่าเหมือนเป็น feel แบบว่าข้างบนมีคนวาดไปแล้วแล้วแบบไม่รู้จะวาดตรงไหนก็มาวาดตรงนี้ใช่ปะ ตรงนี้ด้วยใช่ปะ
ไม่ ตั้งใจ
มองให้เป็นศิลปะค่ะ
เอบวกด้วยศิลปะ
เอบวก
ไม่อุปกรณ์มันยากอยู่ เส้นเส้นมันใหญ่
อ๋อไม่มันใช้อะไรอ่ะพู่กันเหรอ
ใช่
เกียง
เกียงน้อยอ่ะ
อาคินเอาช่อกลับไปได้ไหมลูก
อะไรนะครับ
เอาช่อกลับไปได้ไหม
ได้ครับ
อ๋อนึกว่าเอากลับไปไม่ได้แต่แม่เอากลับไป
เอาไปเปลี่ยนชื่อเหรอ ผมให้ไปแค่ริบบิ้นพอ
โอเคได้
เดี๋ยวจะไปตามไปโคราช
ปึ้ง ได้ได้ เขาไม่ไม่แวะไหนแล้วใช่ไหมไปแล้วเขาใหญ่
โชคดีนะคะ
ครับ